แม่เจ้านะครับ แม่เจ้า แม่เจ้านะครับ แม่เจ้าครับ ซื้อของจากจีน คุณต้องเตรียมอะไรบ้าง มีหนึ่งแสนก็เตรียมไว้สักสามแสนคุณจะได้มีงบสำรองในการซื้อของเพิ่ม เพราะมันใช้ไม่ได้ ครับสวัสดีครับ ผมชญานนท์ มินเศษนะครับ วันนี้ก็มาในวันสบายๆครับ ซึ่งไม่สบายเท่าไหร่ก็มาทดสอบงาน ของด้านจราจรของผมนะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้มาพูดเรื่องจราจรนะจะมาพูดเรื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เอามาจากจีน เป็นเรื่องที่ เดี๋ยวขอออกตัวก่อนนะครับ ผมขอปิดตู้แป๊บนึง มันมีเสียงกวน ผมบอก ผมขอออกตัวก่อนนะครับว่า ผมเป็นคนที่ซื้อของจากจีนเนี่ย เยอะมากนะครับ โดยทั่วไปปีหนึ่งก็น่าจะหลายล้านนะครับ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ปีนะครับ ถ้าเกิด ซื้ออะไหล่มาก ซื้อเป็นอะไหล่นะครับ ส่วนมากก็คือเป็นอะไหล่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ก็น่าจะเป็นสิบล้านบาทได้นะครับ มีทั้งซื้อแบบ มีตัวแทนที่เอาเข้ามาเป็นโกดัง แล้วก็ซื้อผ่านที่เรานิยมกันก็คือ Shopee ใช่ไหมครับ Lazada แล้วก็ Ali Alibaba AliExpress ถ้าผมสั่งเล่นก็คือไม่เชิงเล่นนะครับ ก็สั่งมาใช้ในงานงานของผมนี่แหละ แต่ผมเอาสะดวกเอาเร็ว ผมก็สั่ง AliExpress เป็นประจำ ซึ่ง ซึ่งทุกครั้งที่สั่งนะครับ เหมือนซื้อลอตเตอรี่เลย แต่ผมก็ยังสั่งอยู่นะ คือมีดีมีเสียนะครับ อย่างผม ซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งเป็นประจำ ตอนนี้ครับ คือ จนต้องเออทำคลิปแล้วเว้ยไม่ไหว ก็คือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เอส สองศูนย์สอง เอส สิบสอง ผมสั่งเป็นประจำนะครับจำนวนมากเลย นี่ยังไม่มาส่งเลยนะครับ ให้ดู สองร้อย เก้าสิบเหรียญนะครับเนี่ยส่ง โดยสั่งสองร้อยหกสิบหกเหรียญเดี๋ยวผมให้ดูครั้งที่ผมสั่ง เจ้านี้ครับ ก็ ตกสองร้อยแปดสิบเหรียญผมสั่งมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น สั่งมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นก็ตกชิ้นละ ตัวละร้อยบาทนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ที่ได้มาเนี่ยผมเพิ่งแกะกล่องให้ดูนะครับ นี่คือผมแกะมาใส่ อันนี้ผมงอขาแล้ว เตรียมที่จะเสียบบนซ็อกเก็ตของผมเนี่ย เสียบบนซ็อกเก็ต นี่คือกล่องที่เขาส่งมา เป็นเป็นเจ้าที่ผมสั่งประจำนะครับ เป็นเจ้า แม่เจ้านะครับแม่เจ้าเนี่ยครับ ตกใจเหรอครับ หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นดูให้ดีครับ กล่องนี้ นี่คือ ที่ผมเทสผ่านครับ อันนี้แม่ง เสีย ผมใช้ครับ แม่งเสีย ห้า ห้า ดี หนึ่งอะครับ คือปกติเนี่ย ผมสั่งเจ้าเนี้ย ยี่สิบ เสียสักสอง ก็คือนักสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้เลวร้ายเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วแต่ครั้ง แต่ครั้งนี้มัน เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วว่ะ ให้ดูใหม่อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือยังไม่ได้ test ครับ ผมกำลังจะงอ test คือถ่ายคลิปซะก่อนเลย อันนี้คือดีครับ เนี่ย เท่านี้ เนี่ย คุณว่าจะถึงห้าสิบไหมล่ะ เนี่ย เนี่ยเสียครับ เสีย เนี่ย อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ test ครับ อยากรู้ไหมมันเสียไง ลองไหม ทำไม ลองดูครับ ทดสอบ อันเนี้ย ผมกำลังจะใส่เพิ่ม เอาเอาอันนี้เดี๋ยวนะ เอาที่ใส่แล้วอ่ะ จะ test นะครับ test ผมจะใส่แล้วก็ต่อเข้าไปกับ โคมไฟชุดตัวเนี้ยผมนะ ซึ่งมันเป็นซิกแนลห้า โอเคผมเสียบไป เดี๋ยวผมกดเป็น แดงกระพริบ เนี่ยครับข้างในมันจะแดงกระพริบ ผมเปิดเบรกเกอร์นะ ให้ดูครับ เห็นไหมครับ อันแดงกระพริบไอ้อันอื่นเป็นการ์ดที่ใส่เสร็จแล้วนะเอาชุดนี้ นี่ อ่าครับแดงไม่ติดนะครับไอ้แดงกระพริบเมื่อกี้เนี่ย เหลืองติดค้างครับ เขียวติดด้วยครับ คือ สามตัวแม่งเสียหมดเลยที่เสียบไปเมื่อกี้เนี่ย คือเสียแบบไม่ติดแล้วก็เสียแบบติดค้าง คือผมยังไม่ได้กดเหลืองไงเดี๋ยวผมกดเหลืองนะ ผมกดเหลืองนี่ไงดูมันติด สว่างดับดับแบบ หลีดหลี เขียวยังติดอยู่ด้วย เนี่ยจีน เนี่ยจีน เดี๋ยวผมปิดเบรกเกอร์ อ่ะผมถอดการ์ดนี้ออกแล้วอ่ะ จ่าจ่าเลยสามอย่าง นี่นะ ผมถอดแล้วนะ แล้วผมก็ถอดนี่นะออก ออกทิ้งตะกร้านู้นนะครับทิ้ง ทิ้ง โอเค ทิ้ง อ่ะจำที่อยู่ในกล่องนี้ได้ใช่ไหมผม test แล้วเนี่ยผมจะที่ test อยู่ในกล่องนี้ สามตัวนี่คือผม test แล้ว งอขาครับ ไม่รีบเลยคลิปนี้ ของจีนของมีคุณภาพครับ มีคุณภาพ ขนาดผมสั่งจีนทีเป็น เป็น สิบล้าน ไม่อยากจะบอก เจ้านี้ก็สั่งประจำด้วยนะ AliExpress เนี่ย สั่งมา ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบครั้งได้แล้วเดี๋ยวผมดู เอาดีกว่าเดี๋ยวผมไม่ดูว่าผมสั่ง กี่ครั้งแล้วเฉพาะเจ้านี้ ใช้เวลาหน่อยนะ วิธีการ นี่บอกว่าผมกล่าวหาหรอก ไม่กล่าวหาหรอกเพราะยังไงผมก็ยังสั่งอยู่ แค่บอกถึงความเจ็บปวดครับ เสียงอะไร เสียงอะไร กลัวเหมือนกันนะครับเพราะถ้าโรงงานผมอยู่คนเดียว เงียบกริบ มีเสียงตู้เทปอยู่ข้างนอกนะไม่ใช่เสียงคนจริงๆนะครับเสียงตู้ โอเคผมเสียบเสร็จแล้วนะผมใส่การ์ด โอเคครับใส่การ์ดแล้วเดี๋ยวผมเปิดเบรกเกอร์ผมชิ้นนี้ เบรกเกอร์ เห็นไหมเหลืองมันกระพริบเนี่ยเมื่อกี้มันติดค้างใช่ไหมคือนี่ชุดดีครับนี่ชุดดีที่ผมแยกแล้วคืออันเนี้ยทดสอบแล้วครับ อ่าเราเปิดเป็นแดงครับพี่ เห็นไหมครับ ห้าตัว ไม่เอาห้าแล้วผมว่า สิบตัวได้สัก ตัวสองตัวมั้ง อ่ะลองดูแดงเอ้ยเขียวครับตอนนี้เขียวไม่ติดถูกไหมเดี๋ยวผมกดเอาเขียวมา ลองมาแล้วครับเขียว โอเค ให้เห็นถึงความเจ็บปวดครับความชอกช้ำใจในการสั่งสินค้าจาก AliExpress เฮ้ออ่ะเนี่ยกราฟผมเสียบเข้าไปแล้ว อันนี้คือที่ผมผ่านเทสผ่านแล้วแล้วเลยระหว่างนั้นก็เอ้ยทำคลิปเล่นดีกว่าเว้ยไม่ไหวแล้ว หลายคนอยากรู้การสั่งซื้อสินค้าจากจีน อ่ะผมให้ดูว่าผมสั่งเจ้าเนี้ย คือล็อตที่มีปัญหาก็คือ ล็อตเนี่ยครับ สองร้อยแปดสิบเหรียญ อ๋อสี่นี่ครับล็อตนี้ล็อตนี้สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อต่อชิ้นก็ชิ้นละร้อย เนี่ยครับเจ้าเนี่ยผมสั่งใช่ป่ะ ซึ่งผมก็สั่งเขาประจำอะมันจะมีหลายเจ้าเนี่ยครับนี่ครับที่ผมสั่งประจำเนี่ยก็สั่งมาพันเหรียญก็มีเห็นไหมครับ สั่งมาพันเหรียญนี่นะ พันเหรียญก็สามหมื่นบาทเนี่ยสั่งประจำอะครับ แล้วมันก็พอใช้ได้ครับ เนี่ยก็จะมีเน็กเนี่ยผมเน็กไปหน้าอีกหน้านึงก็มีสั่งเยอะ ก็คือซื้อประจำ โดยทั่วไปก็ประมาณ ยี่สิบเสียสองยี่สิบเสียสอง หรือประมาณยี่สิบยี่สิบยี่สิบสามสิบสามสิบเสียสองใส่สามตัวสูงสุดก็ห้าตัว แต่คราวนี้ร้อยห้าสิบตัว เสียเกินร้อยตัวครับ ไม่รู้จะด่ามันภาษาอะไรดีโอเค บอกกันให้รู้ไว้ครับ ใครที่อยากซื้อสินค้าจากจีน ซื้อได้ครับ ไฟสองหน้าเป็นสีแดงซื้อได้ครับ เตรียมตังค์สำรองไว้ด้วย มึงเตรียมตังค์สำรองไว้ด้วยนะ เพราะมันอาจจะโกงมึง <laughs> เงินหายเป็นเป็น หมื่นเลย ไปแล้วครับ ซื้อของจากจีนคุณต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่งที่คุณต้องเตรียมทำบ่อยๆก็คือ สอง สามคือ เตรียมเงินไว้มากกว่าปกติสักสามเท่านะครับ มีหนึ่งล้านก็เตรียมไว้สักสามล้านมีหนึ่งแสนก็เตรียมไว้สักสามแสนคุณจะได้มีงบสำรองในการซื้อของเพิ่มเพราะมันใช้ไม่ได้ โอเคครับ อืม แต่ผมก็ยังซื้ออยู่นะครับ เพราะบางอย่าง มันก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แต่ทำไมต้องเตรียมสามข้อนั้นไว้เพราะจะทำให้คุณสบายใจขึ้นครับ บทบ้างอะไรบ้าง มันสบายใจครับ บ๊ายบาย